หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดยนงนาทตอนที่ห้าขอเพลงที่หน้าไมค์ หลังจากอาหารเย็นฉันตั้งใจจะขับรถไปส่งหวานที่โรงแรมแล้วค่อยกลับเข้าบ้านไปหาแม่ตามลำพังแต่หวานบอกว่าอยากจะไปเจอแม่ของฉันด้วยเพราะหวานไม่ได้เจอแม่ของฉันมานานมากแล้วอันที่จริงตัวฉันเองก็ไม่ค่อยได้เจอแม่ตัวเองเหมือนกันตั้งแต่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพฉันก็แทบจะไม่ได้กลับไปหาแม่ที่กระบี่เลยไม่รู้ว่าตอนนี้แม่จะเป็นยังไงบ้างร้านโจ๊กของแม่ยังขายดีอยู่หรือเปล่านะแต่ก็น่าจะขายดีอยู่แหละเพราะแม่ทำโจ๊กได้อร่อยที่สุดมีทั้งโจ๊กหมูสับธรรมดาโจ๊กหมูสับใส่ไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าราคาก็แสนจะถูกแถมพี่สาวของฉันยังทอดปลาท่องโกได้อร่อยกว่าใครอีกด้วยร้านของแม่ก็อยู่แถวถนนมหาราชเหมือนกันใกล้กับโรงแรมที่ฉันพาหวานไปพักมากขนาดที่หวานสามารถเดินออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายมาที่บ้านของแม่ได้สบายๆฉันพาหวานขับรถเลี้ยวเข้าซอยบ้านแม่มาอย่างช้าๆแล้วตัดสินใจจอดรถตรงริมฟุตบาทหน้าปากซอยถึงแล้วเหรอหลังไหนล่ะบ้านแม่ไอ ยังไม่ถึงต้องเข้าไปอีก แล้วทำไมไอถึงจอดรถตรงนี้ล่ะ ฉันอึกอักอยู่พักใหญ่ไม่รู้ว่าจะตอบหวานไปว่าอย่างไรดีแต่เหมือนหวานจะรู้ทันเลยพูดขึ้นกับฉันว่ายังไม่ได้บอกแม่ใช่ไหมว่าจะกลับมาที่บ้าน ฉันได้แต่พยักหน้ายอมรับแต่โดยดีแล้วก็ก้มหน้าก้มตาฟังหวานบ่นไปเรื่อยๆในที่สุดหวานก็บอกให้ฉันโทรเข้าไปหาแม่ว่าฉันจะมาถึงกระบี่วันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ให้ฉันกลับไปนอนค้างกับเธอที่โรงแรมก่อนแม่นี่ไอนะฉันโทรหาแม่ตามที่หวานสั่ง เวลาพูดกับแม่ฉันต้องพูดเสียงดังจนเหมือนตะโกนเพราะหูแม่ไม่ค่อยดีคงเป็นผลมาจากการตะโกนโหวกเวกกันตอนขายโจ๊กในเวลาเช้าระหว่างแม่พี่สาวพี่เขยและหลานๆของฉันฉันบอกกับแม่ว่าพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาเยี่ยมบ้านแม่ดีใจมากถามฉันว่าตั้งใจจะมาอยู่กี่วันแม่จะให้ฉันนอนพักที่ห้องของหลานๆฉันจึงยังไม่กล้าบอกแม่ไปว่าจะขอกลับมาอาศัยอยู่กับแม่ตลอดไปทำไมไม่บอกแม่ไปตรงๆล่ะหวานถามขึ้นหลังจากที่เงียบฟังฉันพูดคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่นานไอยังไม่กล้าเอาไว้พรุ่งนี้เจอหน้าแม่แล้วค่อยบอกดีกว่า ฉันตอบกลับไปเสียงอ่อย ฉันนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าพี่สาวของฉันรู้ว่าฉันจะขอกลับมาอยู่ด้วยแบบถาวรมันจะว่ายังไงมันคงด่าและทำท่าบึ้งตึงใส่ฉันแบบที่มันชอบทำอยู่เสมอตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพฉันไม่เคยให้ความช่วยเหลืออะไรครอบครัวอีกเลยแถมยังไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมเยียนพวกเขาอีกด้วยมีแต่พี่สาวของฉันนี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้านมันต้องช่วยแม่ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กแถมยังต้องเลี้ยงน้องเล็กๆอีกสองคนกว่าน้องจะเรียนจบมันคงเหนื่อยมากจริงๆเรามีกันอยู่สี่คนพี่น้องอายเป็นพี่สาวคนโต ฉันเป็นพี่สาวคนรอง ตะเป็นน้องชายคนที่สาม และต่อเป็นน้องชายคนเล็ก แม่กับพ่อช่วยกันเปิดร้านขายโจ๊กขึ้นที่บ้าน ช่วงเปิดร้านใหม่ๆ ร้านของเรายังขายไม่ค่อยดีนัก เพราะยังไม่เป็นที่รู้จัก แถมพ่อกับแม่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการค้าขายมาก่อน อะไรๆเลยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนัก พ่อตัดสินใจขึ้นไปทำงานเป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านกับญาติที่กรุงเทพ จะได้มีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกทาง ช่วงแรกๆ พ่อก็ส่งเงินกลับมาให้พวกเราทุกเดือน แต่หลังๆ พ่อเริ่มส่งเงินมาให้เราน้อยลง สุดท้ายแม่ก็จับได้ว่าพ่อแอบไปได้เมียอยู่ที่นั่นอีกคน พ่อกับแม่ทะเลาะกันรุนแรงจนถึงขั้นแยกทาง ไม่ว่าพ่อจะขอร้องอย่างไร แม่ก็ไม่ยอมให้พ่อเอาน้องไปอยู่ด้วย เพราะน้องชายสองคนยังเล็กมาก แม่ไม่ไว้วางใจให้ใครเอาไปเลี้ยงทั้งนั้น ส่วนอายกับฉันโตพอจะรับรู้อะไรได้แล้ว จึงมีหน้าที่ต้องเลือกเอาเองว่าเราต้องการจะอยู่กับใคร ระหว่างแม่กับพ่อ ตอนนั้นพี่สาวของฉันมั่นใจว่าฉันต้องเลือกอยู่ช่วยแม่ขายโจ๊กและเลี้ยงน้องที่กระบี่กับมันแน่ๆ แต่ฉันไม่อยากอยู่ขายโจ๊กกับแม่ ฉันเบื่อที่ต้องตื่นขึ้นมาขายของตั้งแต่เช้ามืด ฉันอยากไปใช้ชีวิตสวยๆ สบายๆ อยู่ที่กรุงเทพกับพ่อมากกว่า อีกอย่างถ้าลูกทุกคนต้องอยู่กับแม่ แล้วพ่อจะอยู่กับใคร ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็ก ฉันก็คิดได้แค่นี้แหละ ไม่นึกเลยว่าวันที่พ่อมารับตัวฉันไปกรุงเทพ อายจะโกรธฉันมาก มันไม่ยอมพูดกับฉันไปตั้งหลายปี มันหาว่าฉันเห็นแก่ตัว ทิ้งน้อง ทิ้งแม่ได้ลงคอ โธ่ ก็ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่เลยนี่นา จะให้เด็กทุกคนมีความรับผิดชอบสูงเหมือนพี่สาวของฉันก็คงจะไม่ได้ หลังจากนั้นร้านโจ๊กของแม่ก็ค่อยๆขายดีขึ้น เพราะอายมันเป็นคนมีหัวทางการค้า รู้จักช่วยแม่ปรับปรุงร้าน มันสามารถหาสูตรทำปาท่องโก๋อร่อยๆมาทอดขายจนได้ ในที่สุดร้านโจ๊กของแม่กับอายก็ขายดีมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนฉันผู้ซึ่งรักสบายหนีไปอยู่กับพ่อในตอนนั้น กลับต้องเป็นฝ่ายบากหน้ากลับมาขอพึ่งพาอาศัยมันในตอนนี้ มันคงจะยินดีต้อนรับฉันละมั้ง ฉันได้แต่คิดประชดตัวเองอยู่ในใจ ไปหาอะไรหวานๆกินกัน ฉันโพล่งขึ้นในขณะที่กำลังขับรถเกือบจะถึงโรงแรม เพราะอยากหาอะไรทำแก้เซ็ง หลังจากที่นึกถึงอดีตที่ไม่ค่อยดีนัก ระหว่างฉันกับพี่สาวขึ้นมา แต่หวานไม่อยากกินอะไรตอนกลางคืน โธ่หวานมากระบี่ทั้งที ไม่ต้องไดเอทไม่ได้หรอ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเถอะนะ ฉันเขย่าแขนของหวานอยู่นาน หวานจึงจำใจตอบตกลง ร้านโรตีตรงสี่แยกมนุษย์โบราณ เป็นร้านที่ฉันยอมพีร่างเพื่อรับเซลลูไลท์เพิ่มอย่างเต็มใจ โดยเฉพาะเมนูโรตีทิชชู่ที่อร่อยจนน้ำตาไหล ตักเข้าปากเมื่อไหร่ เป็นต้องสั่งเพิ่มอีกจาน ทุกครั้งที่ฉันกลับมาที่กระบี่ ฉันต้องมากินโรตีที่ร้านนี้เสมอ ที่สำคัญคือต้องหาที่นั่งเหมาะๆ เพื่อที่จะได้ชมกรรมวิธีในการทอดโรตีที่ไม่เหมือนใคร ก็จะมีที่ไหนอีกล่ะ ที่แม่ค้าจะใช้จานพลาสติกในการทอดโรตี ทีแรกหวานก็ไม่ยอมสั่งอะไรกินเลยนอกจากน้ำส้มปั่นแต่พอฉันคะยั้นคะยอให้ลองชิมโรตีทิชชู่ของฉันเท่านั้นหวานนั่นแหละที่กลายเป็นคนสั่งโรตีมาเพิ่มอีกหลายเมนู อร่อยอะดิ ฉันภูมิใจในเมนูที่ตัวเองนำเสนอ อืมอร่อยแต่กินอย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวนะลงพุงแย่ หวานจะรักษาหุ่นตัวเองไปถึงไหนแค่นี้ก็สวยเป๊ะจะแย่อยู่แล้ว ก็หวานไม่เหมือนไอนี่นาที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะถ้ากินเยอะๆก็มีพุงยื่นออกมาเหมือนกัน ว่าแล้วฉันก็จับมือของหวานมาลูบที่พุงก้อนน้อยๆของฉันทำให้หวานหัวเราะลั่นออกมาไม่หลงเหลือมาดคุณนายที่พยายามเก๊กมาตลอดทาง หลังจากกินโรตีกันจนแน่นท้องฉันพาหวานขับรถแล่นวนไปรอบๆตัวเมืองกระบี่บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ช่างแสนงดงามถนนคดเคี้ยวเลาะเลียบไปตามปากน้ำพาเราขึ้นลงไปบนเนินเขาเตี้ยๆอากาศวันนี้ก็ช่างเป็นใจฉันลดกระจกลงทั้งสี่บานตั้งใจขับรถให้ช้าลงเพราะไม่อยากกลับให้ถึงที่พักเร็วไปนักฉันพาหวานขับรถเลาะไปตามท่าเรือเพื่อชมบรรยากาศของเมืองที่ฉันคิดถึงแสงไฟและผู้คนที่ตลาดไนท์มาร์เก็ตทำให้เมืองกระบี่ดูสนุกสนานฉันรู้สึกมีความสุขมากอย่างบอกไม่ถูกการมีหวานอยู่ข้างๆมันทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจมากเหลือเกินหวานเปิดเพลงที่เธออยากฟังจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อเข้ากับบลูทูธในรถของฉัน หวานไอขอเพลงหน่อยเพลงอะไรหรอ เพลงนั้นไงเพลงที่ไอเคยโทรไปหน้าไมค์เพื่อขอดีเจเปิดให้หวานเป็นของขวัญวันเกิดหวานจำได้ไหม ไม่ถึงนาทีหลังจากที่ฉันพูดจบหวานก็เปิดเพลงนั้นขึ้นมาเพียงแค่โน้ตตัวแรกดังขึ้นฉันก็รู้เลยว่าหวานไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเรา ที่โต๊ะม้านั่งใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านของฉันหวานกำลังติวข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ที่ฉันเพิ่งสอบตกไปเมื่อตอนมิดเทอมให้อย่างขมักเขม้น ไอตั้งใจหน่อยสิเดี๋ยวก็ได้ศูนย์อีกหรอกหวานตีต้นแขนของฉันเบาๆเมื่อเห็นฉันไม่สนใจในสิ่งที่เธอกำลังอธิบายแต่แทนที่ฉันจะสนใจกับตัวเลขที่เรียงกันเป็นพืชอยู่ตรงหน้าฉันกลับบอกหวานไปว่าสัปดาห์หน้าจะถึงวันเกิดหวานแล้วนะหวานอยากได้อะไร หวานไม่อยากได้อะไรจากไอหรอกหวานแค่อยากให้ไอเรียนจบพร้อมหวานและสอบเอนทรานเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน โหหวานเอาที่ง่ายๆกว่านี้ไม่ได้หรอฉันบ่นอุบ อืมงั้นโทรไปขอเพลงหน้าไมค์ให้หวานสักเพลงก็แล้วกัน โหขอเพลงหน้าไมค์ก็ยากไม่ต่างกันเลยนะ ฉันโพล่งออกมาเพราะรู้ดีว่าการโทรให้ติดหน้าไมค์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหนไม่ใช่ว่าใครๆก็สามารถทำกันได้ พอเห็นฉันทำหน้าเหวอหวานก็หัวเราะออกมาเบาๆแล้วพูดกับฉันพร้อมรอยยิ้มหวานๆของเธอว่า หวานล้อเล่น แค่ไอตั้งใจสอบวิชาคณิตให้ผ่านหวานก็ดีใจแล้ว หวานอาจจะพูดเล่นก็จริง แต่ฉันกลับคิดจริงจังกับคำของหวาน ทั้งเรื่องการเอนทรานเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันกับหวาน และเรื่องโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์ แต่เรื่องแรกเอาไว้ค่อยว่ากัน ยังมีเวลาอีกหลายปี สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการโทรไปขอเพลงให้กับหวาน ฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันจะทำต่อไปนี้ต้องเป็นของขวัญวันเกิดที่หวานประทับใจไปจนตาย แล้ววันเกิดของหวานก็มาถึง วันนั้นเราไม่ได้เจอกัน เพราะว่าเป็นวันหยุด ที่บ้านของหวานมีญาติมาหา ฉันจึงไม่สามารถพาหวานออกไปไหนด้วยกันได้ แต่ก็ดีแล้วล่ะ เพราะฉันจะใช้โอกาสนี้โทรไปขอเพลงให้หวานที่หน้าไมค์ฮัลโหลหวาน ว่าไง หวานเปิดวิทยุรอฟังนะ ไอกำลังจะโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์ให้หวานแล้ว เดี๋ยวไอ ยังไม่ทันจะได้อธิบายอะไร ฉันก็ต้องรีบวางสาย เพราะใกล้จะได้เวลาโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์แล้ว เพื่อหวานฉันต้องทำได้
ไอ พ่อต้องใช้โทรศัพท์
พ่อบอกให้วางสายในขณะที่ฉันยกหูโทรศัพท์ค้างเอาไว้ เพื่อกันไม่ให้คนโทรเข้ามา พร้อมตั้งท่าเตรียมพร้อมในการโทรหาพี่ดีเจทันทีที่เขาเปิดรับสายโธ่พ่อดีเจกำลังจะเปิดรับสายหน้าไมค์แล้ว พ่อรอไอก่อนไม่ได้หรือไง ฉันโวยวาย
ไม่ได้ พ่อมีธุระสำคัญ
พ่อดุเสียงแข็งเป็นการยื่นคำขาด ฉันไม่มีเวลาที่จะเถียงกับพ่ออีกต่อไปแล้ว ฉันจึงวิ่งขึ้นห้องไปคว้ากระปุกหมูที่ทำจากปูนปลาสเตอร์ ฉันทุบกระปุกหมูลงกับพื้น กำเหรียญบาทใส่กระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างจนตุง แล้วรีบขี่รถจักรยานออกไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะแถวบ้าน ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังยืนโทรศัพท์อยู่ในตู้ ตัวของเขาบิดไปบิดมา เขาม้วนสายโทรศัพท์พันเป็นเกลียวหลายตลบอยู่นานสองนาน ฉันทนรอไม่ไหว จึงเคาะไปที่ตู้โทรศัพท์อย่างร้อนใจอยู่หลายที แต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่รู้ตัว ฉันจึงเปิดประตูตู้โทรศัพท์ออกและตะโกนเข้าไปว่า ขอใช้โทรศัพท์หน่อยโว้ย ไฟกำลังจะไหม้บ้าน ชายวัยรุ่นคนนั้นทำหน้าเลิกลาก รีบบอกลาแฟนที่อยู่ปลายสาย แล้วออกมาจากตู้โทรศัพท์ทันที ฉันรีบหยอดเหรียญบาทใส่ช่องหยอดเหรียญ แล้วกดเบอร์โทรศัพท์ของคลื่นวิทยุอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องนึก เพราะพี่ดีเจบอกเบอร์โทรกรอกหูอยู่ทุกวัน จนฉันจำได้ขึ้นใจ แล้วก็มีแต่เสียง ดังกลับมา ฉันต้องกดเบอร์โทรศัพท์ย้ำๆอยู่อย่างนั้น ได้แต่ภาวนาในใจว่า ติดเถอะนะ ติดสักที แล้วก็เหมือนสวรรค์ทรงโปรด นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่ฉันโทรติดสายหน้าไมค์พี่หนูโทรติดแล้วเหรอ ฉันตื่นเต้นมาก พูดด้วยเสียงสั่นกับคนที่ปลายสาย หลังจากสอบถามอะไรฉันสองสามอย่าง เจ้าหน้าที่ก็บอกให้ฉันถือสายรอ ก่อนที่จะโอนสายไปให้ดีเจ
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่กำลังอยู่กับน้องไอ วันนี้น้องไอจะขอเพลงอะไรให้กับใครมาฟังกันนะครับ
เสียงดีเจสุดหล่อประจำคลื่นวิทยุชื่อดังที่วัยรุ่นทุกคนอยากโทรหาพูดกับฉันแบบนุ่มนวล ในที่สุดวันนี้ฉันก็ทำได้ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นยิ่งกว่าสอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่านซะอีกฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้วบอกกับพี่ดีเจไปว่า เออเออไอจะมาขอเพลงให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนค่ะ
ได้เลยครับน้องไอ เพื่อนน้องไอชื่ออะไรครับ
หวานค่ะ
ไออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหมครับ
ค่ะไอขอให้หวานเอนทรานซ์ติดตามที่ตั้งใจไว้ Happy Birthday นะ อันที่จริงฉันอยากจะพูดอะไรให้มันซึ้งกินใจมากกว่านี้แต่ด้วยความตื่นเต้นฉันจึงพูดได้สั้นๆเท่านั้นเอง
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องหวาน และนี่คือเพลงที่น้องไอเพื่อนของน้องขอให้ในวันเกิด รับฟังกันได้เลยครับ สบตาจากแอนเดียสวอเรส ขอให้ทุกๆคนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆนะครับ
เสียงทุบตู้โทรศัพท์ดังขึ้นรัวๆแต่ฉันไม่มีเวลาไปสนใจหรอกเพราะฉันต้องรีบหยอดเหรียญเพื่อโทรหาใครอีกคนฮัลโหลหวานฟังอยู่ไหมไอโทรไปขอเพลงให้หวานสำเร็จแล้วนะฉันดีใจมากยิ้มกว้างออกมาจนแก้มแทบแตกหวานเองก็คงดีใจไม่ต่างกัน สุขสันต์วันเกิดนะหวานขอให้หวานมีความสุขมากๆนะ ขอบคุณนะไอ ขอบคุณมากจริงๆเสียงของหวานเหมือนคนที่กำลังจะร้องไห้ออกมาด้วยความปลาบปลื้มใจ หลังจากวางสายฉันก็หยิบเหรียญที่ค้างอยู่ในช่องคืนเหรียญกลับใส่กระเป๋าค่อยๆเปิดประตูตู้โทรศัพท์ออกมาแล้วยิ้มให้กับชายหญิงสองสามคนที่ยืนหน้าบึ้งต่อคิวรอฉันอยู่ที่หน้าตู้โทรศัพท์โดยไม่ได้สนใจเลยว่าพวกเขาจะโมโหฉันมากขนาดไหนที่ฉันยึดตู้โทรศัพท์เอาไว้ตั้งนานสองนาน เหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งในคิวรอตู้โทรศัพท์จะตะโกนด่าอะไรฉันตามหลังมาสักอย่างแต่ตอนนี้โลกของฉันกลายเป็นสีชมพูหูของฉันจึงได้ยินแต่เสียงหวานๆของหวานว่า ขอบคุณนะไอ ขอบคุณมากจริงๆวันรุ่งขึ้นเรื่องที่ฉันโทรไปขอเพลงให้หวานที่หน้าไมค์ก็กลายเป็นเรื่องดังประจำโรงเรียนหลายคนเริ่มเมาส์กันว่าฉันกับหวานน่าจะเป็นแฟนกันแต่ฉันไม่สนใจหรอกเพราะฉันก็อยากจะเป็นแฟนกับหวานจริงๆตามที่ทุกคนเมาส์กันนั่นแหละแต่ฉันไม่รู้ว่าหวานจะรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันหรือเปล่าที่สำคัญคือพี่แหววพี่สาวของหวานยังเรียนอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนั้นเรื่องนี้จะไปถึงหูพี่แหววด้วยหรือเปล่าบางทีเรื่องนี้อาจจะทำให้หวานลำบากใจก็ได้เพียงแต่หวานไม่เคยบอกฉันเท่านั้นเอง ฉันส่งยิ้มไปให้หวานเพื่อบอกกับเธอว่าถ้าเปิดเพลงได้ถูกต้องแล้วเพลงนี้แหละคือเพลงที่ฉันคิดมาเสมอว่ามันเป็นเพลงของหวานหวานเพิ่มเสียงเพลงให้ดังขึ้นฉันร้องเพลงคลอตามไปด้วยทุกตัวโน้ตหวังอยากจะให้หวานรู้ว่าเนื้อหาของเพลงนี้คือความรู้สึกของฉันที่มีต่อหวานแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่มีโอกาสได้สารภาพความในใจออกไปเลยสักครั้งหลังจากเพลงจบลงฉันก็ขอให้หวานเปิดมันวนซ้ำอีกหลายรอบจนกระทั่งเราสองคนกลับมาถึงโรงแรม ไอ ตื่นได้แล้ว หวานพูดพร้อมกับเขย่าไหล่ของฉันเบาๆ ฝนตกพรำลงมาตั้งแต่เช้า เมืองกระบี่ก็เป็นแบบนี้แหละ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ฉันเลยนอนหลับสบายมากกว่าหลายวันที่ผ่านมา เช้าวันนี้เราสองคนไม่ได้ออกไปไหน ได้แต่อยู่กินอาหารเช้ากันที่โรงแรม ฉันกะจะรอให้ฝนหยุดตกเสียก่อน แล้วจึงขับรถไปหาแม่ที่บ้าน ระหว่างรอ ฉันเตรียมคำพูดเอาไว้หลายอย่าง เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะโกหกแม่ออกไปว่าอะไรดี จะบอกแม่ว่าบริษัทมีนโยบายลดพนักงาน หรือฉันเต็มใจลาออกมาอย่างสวยๆด้วยตัวเอง เพราะเบื่อชีวิตวุ่นวายในกรุงเทพ จึงเกิดสำนึกรักบ้านเกิดขึ้นมา อยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบ slow life กับเขาดูบ้าง แต่อันหลังนี้ถ้าพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ โดยเฉพาะพี่สาวของฉัน แต่ไม่ว่าจะโกหกแม่ไปว่าอะไร มันก็ยังดีกว่าการบอกความจริงเรื่องที่ฉันโดนไล่ออกกับแม่แน่ๆ ใครนะ โทรมากวนใจฉันตอนนี้ สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณไอรดาค่ะ น้ำเสียงยังเป็นทางการของคนที่ปลายสายเอ่ยขึ้น ค่ะ ไอรดาพูดค่ะ ดิฉันโทรมาจากบัตร ตอนนี้คุณมียอดค้างชำระอยู่ที่ สามารถจ่ายขั้นต่ำได้ที่ กรุณาจ่ายภายในวันที่ ไดอะล็อกเดิม คนทวงก็น่าจะเป็นคนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือยอดค้างชำระ ที่สำคัญคือเดือนนี้ ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเอาปัญญาที่ไหนมาจ่ายค่าบัตรเครดิตได้ครบทุกใบ ไอ ฝนหยุดตกแล้วไปหาแม่กันเถอะ หวานคงจะเห็นฉันทำหน้าตาเคร่งเครียด หลังจากรับโทรศัพท์สายนี้ จึงพูดขึ้นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ฉันขับรถมาจอดนิ่งสนิทอยู่หน้าบ้านเป็นเวลานาน กว่าที่ฉันจะกล้าก้าวลงมาจากรถ ถ้าการกลับมาบ้านของฉันในครั้งนี้ เป็นการกลับมาเยี่ยมเยียนหรือมาเที่ยวพักผ่อนตามปกติ ฉันก็คงไม่ต้องใช้ความพยายามอะไร แต่เพราะมันไม่ใช่การมาเยี่ยมแม่แบบที่เคยทำ ฉันจึงต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่ก็เอาเถอะ ชีวิตคนเรามีลงก็ต้องมีขึ้น ฉันคงไม่ต้องพึ่งพาอาศัยอยู่กับแม่ตลอดไปหรอกมั้ง บ้านของแม่ตั้งอยู่ติดถนนในซอยมหาราช เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้แบบโบราณ ที่ผ่านการปรับปรุงมาแล้วหลายครั้ง หน้าตาของบ้านในตอนนี้จึงไม่เหมือนกับตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเลยสักนิด บริเวณชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายโจ๊กในยามเช้า มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งทั้งโซนนอกหลังคาและภายในตัวบ้าน พอเวลาปิดร้านก็เก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าบ้าน แล้วเลื่อนประตูเหล็กยืดปิดเอาไว้ ชั้นบนที่เป็นไม้เก่า ถูกทาไว้ด้วยน้ำมันทาไม้แบบโบราณ มีห้องพระอยู่ห้องหนึ่ง กั้นห้องนอนขนาดใหญ่ไว้สองห้อง ห้องหนึ่งเป็นของพี่สาวกับพี่เขย ส่วนอีกห้องเป็นของหลานสาววัยรุ่นสองคน คนพี่ชื่อปุ้ม คนน้องชื่อแปม ส่วนห้องนอนของแม่ต่อเติมจากตัวบ้านออกไปที่ด้านหลัง เพื่อเป็นพื้นที่ส่วนตัวต่างหาก และแม่จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดให้ลำบากด้วย พอลงจากรถ ฉันก็เดินเก้ๆกังๆ มายืนตะโกนเรียกแม่อยู่ที่หน้าประตูเหล็กยืดที่ถูกปิดเอาไว้ ไอเป็นไงบ้างลูก ทำไมมาถึงเร็ว ออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่กี่โมง แม่ยิ้มแฉ่งอย่างมีความสุข รีบเปิดประตูให้กับฉัน พร้อมลูบหัวของฉันด้วยความคิดถึง ไอมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแม่ แต่มันดึกมาก ก็เลยไปพักที่โรงแรมกับเพื่อน นี่หวาน เพื่อนไอเอง พอเข้าไปในบ้านแม่ก็ตะโกนเรียกพี่สาวของฉันให้ลงมาหาน้องสาว พอมันเดินลงมาเจอฉันเท่านั้นแหละ มันก็ส่งสายตาแข็งกระด้างมาให้ฉันเหมือนเดิม มันจะแกล้งทำเป็นยิ้มทักทายน้องสาวคนสวยของมันสักหน่อยไม่ได้หรือไงกัน คืนนี้แกกับเพื่อนนอนห้องหลานนะ เดี๋ยวฉันให้ลูกย้ายไปนอนที่ห้องฉัน สีหน้าท่าทางของพี่สาวดูไม่ดีใจเลยสักนิดที่น้องสาวอุตส่าห์มาหา ใจดำเหมือนเดิมเลยจริงๆ หวานไม่ได้นอนที่นี่หรอก หวานเขานอนที่โรงแรม ฉันอธิบาย เหรอ งั้นคืนนี้แกนอนกับหลานกันแล้วกัน จะได้ไม่ต้องให้มันมานอนเบียดกับฉันในห้อง ให้ลูกนอนกับไอก็ดีแล้ว ให้ไอมันนอนคนเดียวไปนั่นแหละ มันจะได้นอนสบายๆ นานๆน้องจะกลับมาบ้านสักที แม่บอก ไม่เป็นไรหรอกแม่ ให้หลานนอนกับไอนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องลำบาก กลับมาบ้านคราวนี้ ไออาจจะอยู่หลายวันหน่อยนะแม่ แล้วแกไม่ต้องรีบกลับไปทำงานเหรอ พี่สาวของฉันตะโกนถามเสียงดังมาจากในครัว ในขณะที่กำลังจัดแจงเตรียมน้ำดื่มออกมารับแขก แม่ ไอลาออกจากงานแล้ว พอดีที่บริษัทมีปัญหา เขาเลยต้องเลิกออฟกระทันหัน ไอก็เลยอยากจะมาหางานทำที่นี่ จะขอมาอยู่กับแม่สักพัก จนกว่าจะได้งาน แม่จะว่าอะไรไหม แม่เอามือลูบหัวของฉันเบาๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความห่วงใย ทำให้น้ำตาของฉันแทบจะไหลออกมา จะไปจะมาก็ไม่บอก นิสัยยังเหมือนเดิมเลยนะแก อายประชด ก็ฉันไม่รู้มาก่อน พอดีฉันคิดถึงแม่ ตั้งใจจะมาเยี่ยมแม่อยู่แล้ว ถ้าแกไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่ ฉันมาเยี่ยมแล้วกลับกรุงเทพเลยก็ได้ ร้อยวันพันปีไม่เคยคิดถึง วันนี้จะมาบอกว่าคิดถึง ไม่มีที่ให้ไปแล้วไม่ว่า อายพูดในระหว่างที่ยกแก้วน้ำมาให้ฉันกับหวาน หยุด ทั้งสองคนนั่นแหละ ไอเอาของขึ้นไปเก็บบนบ้าน แล้วลงมากินข้าวกินปลาก่อนค่อยว่ากัน แม่ปรามเราสองคนพี่น้องเสียงดัง หวานได้แต่มองไปมองมาระหว่างที่เราสามคนแม่ลูกพูดคุยกัน คงจะนึกสงสัยว่าทำไมเราต้องตะโกนคุยกันเสียงดังขนาดนี้ ทำให้ดูเหมือนคนกำลังทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา พอขึ้นมาบนห้องของหลาน ฉันจึงอธิบายให้หวานฟัง แม่ไอหูไม่ค่อยดีน่ะ ไอกับพี่สาวไม่ค่อยถูกกันเหรอ หวานถามในระหว่างที่ฉันกำลังจัดวางกระเป๋าให้เข้าที่เข้าทาง จริงๆตอนเด็กเราสนิทกันมากเลยนะ แต่พอไอย้ายไปอยู่กรุงเทพกับพ่อ เราก็ไม่ค่อยได้คุยกัน ทำไมล่ะ ไอมันโกรธไอน่ะ ที่ทิ้งแม่กับน้องไป แล้วน้องของไอไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ แยกครอบครัวไปนานแล้ว คนหนึ่งไปอยู่ภูเก็ต อีกคนไปอยู่กรุงเทพ ไม่เห็นไอเคยพูดถึงน้องๆเลย ก็ตอนนั้นทั้งสองคนยังเล็ก มันก็เลยไม่ค่อยสนิทกับไอเท่าไหร่ ขนาดอยู่กรุงเทพเหมือนกัน ยังแทบไม่เคยเจอกันเลย ก็สมควรแล้วล่ะ เพราะตอนนั้นไอเองที่ทิ้งพวกมันไป อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวอีกหน่อยอะไรๆก็เข้าที่เข้าทาง หวานลูบไหล่ของฉันเบาๆ ฉันคว้ามือของเธอไว้ พร้อมกับส่งสายตาไปให้แทนคำขอบคุณ อาหารมื้อกลางวันดูพิเศษน่ากินมากกว่ามื้อปกติ เพราะมีทั้งขนมจีนไก่ทอดที่ฉันชอบ ข้าวยำสีสดหน้าตาน่ากิน แถมยังมีชาชักอีกสองแก้ว มากินข้าวกันลูก ทันทีที่เราเดินลงมาจากชั้นสองของบ้าน แม่ก็เรียกฉันกับหวานให้เดินไปที่โต๊ะอาหาร ซึ่งจัดสำรับไว้อย่างน่ากิน แล้วอายล่ะแม่ มันไม่กินเหรอ ฉันถามเพราะมองหาพี่สาวตัวเองไม่เห็น
มันไม่กินหรอก มันขี่รถไปซื้อขนมจีนกับข้าวยำมาให้ไอกับเพื่อน แล้วมันก็ขี่รถออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แม่บอกแล้วก็เดินเข้าห้องไป แกบอกว่าจะขอเข้าไปนอนพักเอาแรงสักหน่อย ให้เราสองคนกินข้าวกลางวันกันตามสบาย พี่สาวของไอก็คงคิดถึงไอเหมือนกันนะ หวานรู้ได้ไง ก็ดูสิ อุตส่าห์ขี่รถไปซื้อของโปรดมาให้น้องสาว อืม ไอรู้ ไอมันก็ปากดีไปอย่างนั้นเองแหละ จริงๆแล้วมันก็คงรักน้องอยู่บ้างเหมือนกัน หลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จ ฉันก็ถามหวานขึ้นว่า หวานจะกลับวันไหน ทำไมไออยากให้หวานกลับไปเร็วๆหรือไง หวานตอบมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพอใจนัก หวาน หวานก็รู้ว่าไอไม่เคยคิดอย่างนั้น ที่ถามเพราะไอจะได้วางโปรแกรมพาหวานเที่ยวได้ถูก ก็คงอีกสองสามวัน แล้วไม่ไปทำงานหลายวัน หวานไม่ห่วงงานเหรอ หวานลาออกแล้วล่ะ หา ลาออกจากบริษัทตัวเองเนี่ยนะ ฉันอุทานเสียงดัง รู้สึกแปลกใจที่ได้ยินอย่างนั้น เพราะรู้ดีว่าหวานรักโรงเรียนกวดวิชาที่เธอกับแฟนช่วยกันสร้างมามากขนาดไหน ใช่ ตอนนี้ก็ปล่อยให้คุณพงษ์เขาดูแลไป ส่วนหวานมีหน้าที่เป็นแค่หุ้นส่วนอย่างเดียว ไม่น่าเชื่อ หวานรักโรงเรียนกวดวิชาของหวานจะตายไป หวานช่วยสร้างโรงเรียนกวดวิชานี้มากับมือ เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ศูนย์ กว่าจะมีสาขาทั่วกรุงเทพแบบทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลยนะไอ หวานจะไม่รักโรงเรียนกวดวิชาของหวานได้ยังไง แต่บางทีงานบริหารอาจจะไม่เหมาะกับหวานก็ได้ ก็จริงนะ ไอว่าหวานเหมาะจะเป็นอาจารย์มากกว่า อีกอย่างอยู่เป็นคุณนายสวยๆไปวันๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าไอมีเงินใช้มากเท่าหวาน ไอก็คงไม่อยากทำงานแล้วเหมือนกัน ว่าแต่ออกมาค้างนอกบ้านหลายวันแบบนี้ คุณพงษ์เขาไม่ว่าเอาเหรอ ตั้งแต่ออกมากับไอยังไม่เห็นหวานโทรคุยกับเขาเลย ช่างเรื่องของหวานเถอะมาคิดเรื่องของไอดีกว่าว่าต่อไปนี้ไอจะทำงานอะไร พอคิดถึงเรื่องทำมาหากินขึ้นมาแล้วฉันก็ปวดหัวเพราะฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำมาหากินอะไรที่นี่ดีจะไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่มีใครรับแล้วละมั้งอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วแถมงานที่สุดท้ายยังโดนไล่ออกมาอีกด้วยใครจะกล้ารับคนที่มีวีรกรรมเด็ดกับลูกค้าแบบฉันเข้าทำงานฉันคงต้องหาทุนเปิดร้านขายของอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนอาจจะอาศัยหน้าร้านโจ๊กของแม่นี่แหละแต่ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกจริงๆอยากจะขอพักสมองก่อนสักแป๊บอย่างน้อยก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับหวานให้เต็มที่อยากทำให้หวานมีความสุขมากที่สุดเผื่อว่าต่อไปถ้าไม่ได้เจอกันอีกหวานจะได้มีเรื่องดีๆของฉันให้นึกถึงไม่ใช่มีแต่เรื่องแย่ๆที่ฉันคอยทำให้หวานไม่สบายใจอยู่เรื่อย อย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องปวดหัวของไอเลยได้ไหมวันนี้ไอขอพาหวานทัวร์กระบี่สักวันก่อนนะหวานพยักหน้ารับส่งยิ้มหวานกลับมาให้ฉันบอกกับแม่ว่าจะพาเพื่อนออกไปเที่ยวค่ำๆถึงจะกลับแล้วฉันก็พาหวานขับรถลัดเลาะไปตามความโค้งของถนนที่ตัดอ้อมเขาสูงมุ่งหน้าสู่อ่าวนางสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของกระบี่ที่ฉันคิดว่าหากใครมากระบี่แล้วไม่มาเยือนที่นี่ก็ดูเหมือนว่ายังมาไม่ถึง